วันดื่มนมโลก
สวัสดีครับ ผมนายอดุลศรีบุรีปศุสัตว์จังหวัดพิจิตร มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ร่วมฉลองวันดื่มนมโลกกับชาวจังหวัดพิจิตร เนื่องในวันที่หนึ่งมิถุนายนของทุกปีเป็นวันดื่มนมโลก พวกเราชาวปศุสัตว์จังหวัดพิจิตร เป็นตัวแทนของกรมปศุสัตว์ในพื้นที่จังหวัดพิจิตรและเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนม ขอเชิญชวนท่านทั้งหลายดื่มนมเพื่อสุขภาพที่ดี เนื่องจากนมเป็นอาหารที่ดีมีคุณภาพสูง มีสารอาหารครบถ้วนเหมาะสมกับทุกคน ทุกเพศทุกวัย นอกจากนี้ยังช่วยส่งเสริมการประกอบอาชีพ การเลี้ยงโคนม ให้มีความมั่นคงอีกทางหนึ่ง สร้างความสุขเสริมภูมิคุ้มกัน ดื่มนมทุกวัน ดื่มได้ทุกวัย บริโภคนมได้หลากหลายเมนู มาดื่มนมหรือบริโภคผลิตภัณฑ์จากนมกันเถอะครับ
อย่าลืมดื่มนมกันนะครับ